Onslaught. Your team has destroyed a tower. Bloodbath. Dominating.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผม ValrestTH นะครับ แล้ววันนี้เรามาเล่น Nakroth ดุดันไม่เกรงใจใคร ในสาม สอง หนึ่ง โอ้ตรงกลางใจเย็นๆก่อนนะ เริ่มมาตรงกลางก็บวกกันแล้ว และอาโดอิน อาโดอินยังไม่ตาย โรมิง กับเมดตีกันแล้ว ตรงกลางใจเย็นๆเหมือน น่าจะเป็นเมดเราฟิกเกอร์ ได้ยินเสียงชัดมาก หวัดดี โอ้ย มาวิ่งเหรอ โอ้ยจะตายแล้วน่ะแต่เราก็โดดไปเราก็ตายอยู่ดี แต่ว่าเสียตายแน่นอนก็โดดไปเสียเวลาฟาร์ม มีอะไรให้ฟาร์มไม่มีไม่มีอะไรให้ฟาร์ม แต่มีหยานมาให้ตี นี่ ฟิกเกอร์มานู่นเลย เดี๋ยวเขาจะโดนลำยังไงล่ะ อันนี้ กระโดดไปไหนกับเพื่อน นั่นป้อมเรานะเพื่อน กระโดดเขาป้อมทำไม ตายไปอีกนึง โอ้ยโอ้ยหยานมาอีกแล้ว ใจเย็นครับหยาน
รวมตัวป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอามังกรครับเอามังกร ใจเย็นๆอย่าตีใส่ผม พานิชไม่มีแต่ก็ตีธรรมดาเอาก็ได้ ฟาร์มแป๊บหนึ่ง
รวมตัว
ใครตีคองอยู่นะ
An enemy has been defeated.
Punish ยังไม่พร้อม
ข้าไม่มีผนิตแล้วเรียกของตั้งเยอะจะเข้าไป
An ally has been defeated.
อัน ทำไมตอนนี้ แล้วกูเข้ามาทำไมเดี๋ยวของตายแล้ว เฮ้ยช่าช่า คนเดียวจะสู้ยังไงครับเนี่ยสามคน เอาแดงกูเรียบร้อยแดงกูจริง นี่
กำลังไปช่วย
โอ้ย skill ไม่มีครับ ไปแล้วแหละ ไม่ทันแล้ว สู้ได้อยู่นะ แต่ว่า skill ไม่มี ถ้า ulti cooldown ทัน ก็น่าจะฆ่าได้ ข้อมูลอยู่เป็นสุขหรือเปล่า เพนไปน่ะ เพนยังไม่เข้างั้นก็ดักอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ถ้าเพนเดินมาแล้วก็ ลาก่อน เพนน่าจะยังอยู่ที่เดิมเปล่านั่นไงยังอยู่ เฮ้ยช่าไม่โดนอะไรวะเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเอาผมจริง แล้วเขาก็ flicker ออกจริง ไปแล้ว
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็รู้อยู่ว่ามีเผาจากดาบ แต่ก็ยังจะพุ่งไป เพื่ออะไร ฮันแน่
Tower.
หนีไม่รอดหรอกเราอะ อะไร ไปนู่นแล้ว
An enemy has been defeated.
ไป ทำไม
กำลังไป
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย เยอะ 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 ใจเย็นๆครับ ไม่มี skill เดี๋ยวเจอ Nakroth ดุดันหรอก
โจมตี
ตีเหรอ
An enemy has been defeated.
ตายแล้ว คงไม่ต้องตีก็ได้ไหมไปดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันมียานมานะ เฮ้ย flicker หลบด้วย โคตรเท่ เฮ้ย นี่ ไปไหน อย่าทำสลิม อะไรครับนี่ เอาของต่อเลย บอกแค่นั้นแหละ มีสอง buff อยู่ในมือ มีเพนอะ เพนยังไงเหรอ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ยโอ้ย ไอ้โซ่ยิงมัน slow เนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่มีเลือดครับ ตีไม่ได้ ไปเอามานาแป๊บ ข้างล่างนี่บวกกันยับเลย เราต้องฟาร์มก่อน
An ally has been defeated.
สลิมลงไปนอนแล้ว เดินล้วง
An
ฟาเลนก็ล้วงกลับได้
defeated.
ล้วงกลับ
Ultimate.
เอากลางดีกว่า ค่าสองเสียหนึ่ง อุ้ย มีคนพุ่งมา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โจมตี
ไม่เป็นไร เราฆ่าได้ ก็มาดี ลืมไปว่ามีเผา ลืมตลอดอะ เล่นป่าตัวอื่นอาจจะไม่ค่อยขึ้น แต่ถ้าเป็น Nakroth แล้วก็ตึงเจี๊ยะ แถบอีกแล้ว สวัสดี ไม่เอาไม่เอามันเยอะมันเยอะ เดี๋ยวเลือดนิดหน่อย ขโมยแดงได้บ่ พุ่งไปพนิษโอ้ยใครใบกู โอ้ย มันใบกูกูพนิษไม่ได้ เคลียร์นกก่อน เอามังกรบอ เอาก็ได้มาใครตี
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ทุกคนตี
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ อ้าว คือกดแผ่นดินยังไม่ได้อีกเหรอ เอาของต่อ ทุกบัฟเป็นของเรา เงินขาด ฟาร์มแดงก่อน
กำลังไปเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ข้างบนเยอะจังเลยเอาไป ไม่น่าทันแล้วน่า ไม่ทันแตกมังกรพูดช้าเฮ้ย มันคือคองหรือเปล่า ไม่น่าอยู่นะ เพนเพนอยู่นู่นเอานกแล้วกัน อันแน่
Nakroth ซิก
นี่พาป้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดเลือดนิดหน่อยก็ยังจะกระโดดเข้าไป ต่อครับต่อแต่ว่ามันจะตายแล้วนะ เฮ้ยมันน่าตีหนีก็ตีธรรมดาไป เอาเปล่ารอ skill สองแป๊บนึงเพื่อน เพื่อนไม่รอแล้ว เอาก็ได้โคตรแรงโคตรแรงจังหวะนี้ นี่ตีป้อมไปใครตาย ยู เอ ตาย เดี๋ยวด้านล่างด้านล่าง
Your team has destroyed a tower.
น่าสนใจนี่เอามานิดหน่อยไปแล้ว กิจกรรมมาสิเพื่อน
พุ่มไม้ด้วย
สวัสดีครับไม่โดนเฮ้ยแต่เอลซูเจ็บ เมย์ก็ skill ใส่เรา อุ้ยไม่จะตายแต่ว่าเพนมาไม่ได้ถอยก่อน
ถอย
นี่ถ้าเพนไม่มาเข้าอยู่นะเมื่อกี้ สวัสดีครับ นายฝั่งนู้นน่ะไม่ต้องฟาร์มหรอกป่าเป็นของเราแล้ว เออเฮ้ยมีคนแอบอยู่ในพุ่ม แอบอยู่ในพุ่ม
Enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เล่นบนสินะ เราก็อยู่แถวล่าง
Enemy has been defeated.
เฮ้ยนายซูมอย่างนั้นเหรอโอ้แรง ไปแล้ว
Legendary.
โอ้มันฟิกเกอร์เฮ้อ เฮ้อ ลำชังชิงชงชิงชังชิงชังโอ้ไม่โดน มีการดอกว่าวเกิดขึ้น
Onslaught.
ส่วนโลมกูดันป้อม เราก็ไม่กันใครเลย
Your team has destroyed a tower.
ยี่สิบต่อเจ็ด ของนี่เดินช้าจริงๆเลย ตีป้อมตีป้อมพาเลนลำป้อมไม่ได้ เออก็เป็นชัยชนะของเรา วิกตอรี่ชัยชนะของเราแล้ว อยู่ที่เดิมเพราะสอบเสร็จแล้ว เอ็ม วี พี ก็เป็นของ Nakroth รีเจเนอรี่ สิบเอ็ดจุดเก้า เมด สิบเอ็ดจุดห้า เมดแรงจัด ทีเดียวหาย เมดแบบเดเมจแบบพุ่งทะยานฟ้ามากๆ เก้าหนึ่งเจ็ด โชค